สำหรับเต้ย ร่องรอยเดียวที่เหลืออยู่เกี่ยวกับพ่อคือชื่อที่อยู่ในสูติบัตร ไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน สำหรับพ่อของผม เขาจากเราไปตั้งแต่ผมยังจำความไม่ได้ เหลือรูปถ่ายไว้ดูต่างหน้าเพียง10กว่าใบ ทั้งผมและเต้ยจึงต่างก็เติบโตมาในอ้อมแขนของหญิงแกร่ง2คน single mom ที่เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด 20 ปี นี่คือแม่ของเต้ย ซึ่งก็คือป้าของผม ส่วนนี่คือเต้ย ลูกพี่ลูกน้องของผม
จะถ่ายได้นะ
นี่คือแม่ของผม และนี่คือผมเอง ก่อนหน้านี้เราเป็นสองครอบครัวที่แยกกันอยู่ จนกระทั่งปี 2546 ป้าย้ายบ้านจากตลิ่งชันมาอยู่ที่ปทุมธานี ลาออกจากงานประจำมาทำสมุนไพรแปรรูปจนถึงทุกวันนี้ และหลังจากนั้นไม่นาน ผมก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ด้วย เพราะแม่ไปทำงานที่เกาหลีอยู่พักใหญ่ๆก่อนจะกลับมา ทุกวันนี้เราสี่คนย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านปทุมธานี
ยิ้มให้กล้องหน่อย
53,000
สองครอบครัวหลอมรวมกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน
อะไรรั่ว
ผมกับเต้ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจครอบครัว ผมกำลังเรียนวิทยาศาสตร์ ส่วนเต้ยเรียนการบินพลเรือน ที่ดินว่างทั้งหมดในบ้านกลายเป็นสวนสมุนไพรและพืชพันธุ์หลากหลายชนิด พวกเราใช้เวลาในวันว่างช่วยกันทำสวนและเก็บเกี่ยวผลผลิต เราฝ่ามรสุมกันมายาวนาน ขายของไม่ได้ เงินหมดบ้าน กู้หนี้ยืมสินมาจ่ายค่าเทอม เผชิญหน้ากับน้ำท่วมใหญ่ เกือบตายเพราะเป็นไข้เลือดออก แต่เราทั้งสี่คนไม่เคยมีใครทิ้ง3คนที่เหลือแล้วหนีออกไปเลย พวกเราฝากหัวใจไว้ให้กันและกัน ถามว่าแย่ไหมกับการเป็นเด็กไม่มีพ่อ ก็ไม่ได้เลวร้ายนัก กลายเป็นว่าทั้งเต้ยและผมมีแม่ถึง2คน แม่ทั้ง2คนก็ได้ลูกชายเพิ่มมาอีกตั้ง1คน การไม่มีพ่อไม่เคยเป็นปมด้อยสำหรับเรา เพราะเรามีแม่2คนที่เก่งมากๆอยู่แล้ว
เงินตรงไหนคนเงินเยอะหน่อยกูจะสร้าง
ผมเชื่อว่าครอบครัวที่เข้มแข็ง
แล้วทำไมไม่คุยกันตั้งแต่แรกวะ
ไม่ใช่ครอบครัวที่พ่อแม่ลูกอยู่ครบหน้าแบบในภาพโฆษณาทีวี
แล้วค่อยนั่นกัน
แต่เป็นครอบครัวที่สมาชิกต่างช่วยประคับประคองกันจนไปถึงฝั่ง และฝากใจให้กันได้ไม่ว่าสมาชิกแต่ละคนจะเป็นใครมาจากไหนก็ตาม
10 9
นี่แหละครับสิ่งที่ผมเรียกมันว่า
เอากอดคอแม่
ครอบครัว
5
เด็ก
4 3
<laughs> หมาเต็มเลย